มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ก่อตั้งบริษัทเล็กๆขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวด้วยความมุ่งมั่นของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับใฝ่ฝันที่จะสร้างบริษัทให้ใหญ่โตยิ่งขึ้นใครจะไปนึกถึงนะครับเด็กหนุ่มคนนี้ได้นำพาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็คือบริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชนแน่นอนครับบริษัทโปรเอ็นคงจะไม่ก้าวหน้าและยั่งยืนอย่างทุกวันนี้ถ้าไม่มีเพื่อนเพื่อนพนักงานที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทุ่มเทสรรพกำลังและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับโปรเอ็นก็คงจะไม่ก้าวหน้าอย่างมั่นคงดังเช่นปัจจุบันที่เราเห็นถ้าขาดซึ่งพันธมิตรทางธุรกิจลูกค้าที่ได้สนับสนุนมอบความไว้วางใจให้บริษัทโปรเอ็นได้รับใช้ท่านมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องในฐานะประธานกรรมการบริษัทขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจ 28 ปีที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นครับว่ารากฐานอันแข็งแกร่งที่เราร่วมสร้างกันมาจะนำพาบริษัทไปสู่อนาคตที่ดีกว่านี้แน่นอนขอให้ความมั่นใจครับว่าเราจะก้าวเดินไปด้วยกันไปหาโอกาสทุกๆที่ที่มีโอกาสเพื่อก้าวสู่ความก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
28 ปีเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน มันเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับ ว่าบริษัทที่จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ แล้วจนมาวันนี้ทาง PROEN เองก็ได้เข้าไปสู่เป็นบริษัทมหาชนนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จากสตาร์ทอัพตัวเล็กๆในสมัยนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกรอบนะครับ ขอให้ทาง PROEN นะครับ เจริญรุ่งเรืองอย่างก้าวกระโดดนะครับ